มีหอดยามอีกเด้อน่ะ มียามก็มี
ยามพอชอบ่
บ่น่าสิแหกนะ
ไปย่าง
อยู่แล้วนะครับ เมื่อมียอดของแต่ละส่วนราชการแล้ว เดี๋ยวขอให้แจ้งยอดกับทาง ทางสำนักพุทธนะครับเดี๋ยวจะมี ฝ่ายของสำนักงานเนี่ยส่งยอด ทางสำนักพุทธ หัวหน้าสยามพัฒน์มีไหม อ๋อทางสำนักงานจังหวัดทางหัวหน้ายูนมีเตรียมรับยอดไว้อยู่ใช่ไหมครับ ครับ
สำหรับวัดที่ไม่มีเจ้าภาพแจ้งจองนะครับ ปกติแล้วกฐินจะมีคนภาวนาไว้ในช่วงเข้าพรรษา ถ้ามีพระสงฆ์ จำวัด ครบห้ารูปนะครับก็จะมีคนไปปักเรียกว่าปักกฐินนะครับปักกฐินก็คือ เขียนเป็นจดหมาย เขียนเป็นจดหมายลายลักษณ์อักษรขอจองกฐินไว้นะครับ แต่ถ้าสำหรับกฐินแล้วมันก็จะมี อยู่สองประเภทก็คือกฐินหลวงและก็กฐินราษฎร์นะครับ กฐินหลวงก็คือที่จะจองให้ก็คือโดยกรมการศาสนาจังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับ ก็จะเป็นแบบเป็นเอกชนหรือว่าเป็นส่วนราชการอะไรก็ได้นะครับก็จะจองนะครับก็จะมีไปภาวนาไว้กับพระ เจ้าวาดท่านนะครับแต่ว่าสำหรับวันนี้เป็นกฐินโจรนะครับ เป็นกฐินตกค้างนะครับที่ทางดำริของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสนั่น พงษ์อักษรนะครับ
ตรงนี้ถ้าเกินวัดละห้าหมื่นก็จะเพิ่มเอาสิบเอ็ดมาหา นะครับเพื่อให้พวกเราทุกคนนั้นนะครับได้รับบุญได้รับกุศลทั่วกันนะครับปกติเราไปก็ไปกันวันเสาร์อาทิตย์อาจจะได้สักวัดสองวัดต่อวันแต่วันนี้มาวันเดียวนะครับเราได้ถึงสิบเอ็ดวัด นะครับและบรรยากาศการทอดกฐินในวันนี้ นะครับภายนอกก็บรรยากาศดีอากาศดีหนาวสบายเข้ามาด้านในแอร์ก็เย็นฉ่ำนะครับผมคิดว่าวันนี้จิตใจต้องสงบ บุญต้องเต็มเปี่ยม นะครับเมื่อจิตใจสงบบุญเต็มเปี่ยมได้มาทำบุญทำทานได้มาทำบุญกับ วัดนะครับซึ่งไม่มีเจ้าภาพไปทอดกฐินนะครับหรือ อาจจะบางวัดที่มีพระจำพรรษาไม่ครบห้ารูปไม่สามารถทอดกฐินได้เราก็เอามารวมทอดกันเส้นที่นี่ นะครับและก็วันนี้ผมสบายใจครับเห็นท่านรองผู้การจังหวัดท่านเห็นหน้าหัวหน้าส่วนราชการระหว่างที่รอท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณก็มาทันที <laughs> นะครับผมก็คิดว่าเมื่อเราถวายบุญกฐินเสร็จในวันนี้บุญกุศลก็จะมาหนุนนำท่านทันทีนะครับซื้อลอตเตอรี่ก็อาจจะถูกลอตเตอรี่ นะครับอยู่ในระหว่างการคำสั่งเรื่องสองขั้นเรื่องขั้นครึ่งอะไรต่างๆผู้ว่าจะไปเซ็นให้ทันที <laughs> นะครับจะขอย้ายไปไหนอย่างไรนะครับวันนี้ปลอดโปร่งด้วยบุญผู้ว่าไม่ขัดข้องอนุญาตอนุญาตเห็นชอบทุกรายการ นะครับด้วยบุญที่เราทำร่วมกัน นะครับครับ
กาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ บัดนี้เมื่อทุกสิ่งอย่างพร้อมสรรพนับเป็นอันสมควร กระผมขอเรียนเชิญ ท่านสนั่น พงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และถวายตาลปัตรแด่พระสงฆ์จำนวน สิบเอ็ด รูป ขอเรียนเชิญครับ
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
อำเภอคำม่วง สาม วัดพินีวัน ตำบลแซงบาดาล อำเภอสมเด็จ สี่ วัดโพสีแสงสว่าง ตำบลผาเสวย อำเภอสมเด็จ ห้า วัดป่าคำอุดม ตำบลสำราญใต้ อำเภอสามชัย หก วัดนาแก้ว ตำบลสำราญใต้ อำเภอสามชัย เจ็ด วัดห้วยยาง ตำบลหนองช้าง อำเภอสามชัย แปด วัดคำสร้างเที่ยง ตำบลคำสร้างเที่ยง อำเภอสามชัย เก้า วัดนาเจริญ ตำบลคำสร้างเที่ยง อำเภอสามชัย สิบ วัดหนองยอ ตำบลสำราญใต้ อำเภอสามชัย และ สิบเอ็ด วัดท่าช้าง ตำบลสำราญใต้ อำเภอสามชัยครับ
นี่ครับ นี่คือเงินนะครับ ทำไมต้องหลังอิงเงินเพราะว่าจะประกาศยอดเงิน นะครับเมื่อประกาศยอดเงินเนี่ยจะต้องหลังอิงเงินนะครับ สำหรับยอดเงินทำบุญในวันนี้นะครับ เจ็ดแสน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์
สาธุ
นะครับใน ในเจ็ดแสนเนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับที่มาของเงินเจ็ดแสนส่วนหนึ่งก็คือผมและครอบครัวอย่างที่เรียนไปแล้วสามแสนบาทนะครับ ยอดของส่วนราชการนะครับที่มาเป็นอุ้มทั้งหลายที่ผมพิงอยู่เนี่ยนะครับ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน เจ็ดร้อยหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ แล้วก็มียอดที่โอนเข้าบัญชีผมนะครับ ตรวจแล้วถูกต้องหลายรอบครับไม่ค้างในบัญชีผมเลย นะครับ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย เก้าสิบเจ็ด บาท รวมเป็นเงิน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพัน เจ็ดแสนหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด บาทห้าสิบสตางค์นะครับซึ่งเมื่อ นำยอดเงินนี้ มาเกลี่ย ให้กับ ท่านเจ้าวาดทั้งสิบเอ็ดวัดเนี่ยนะครับก็จะได้ วัดละ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บาท นะครับอันนี้หมายถึงว่าเกินเป้าที่ผมตั้งไว้
ถวายบริวารกฐินและ ปัจจัยให้แก่พระสงฆ์ สิบเอ็ดรูปขอเรียนเชิญครับ รวมเชิญข้าราชการพนักงานในหัวหน้าส่วนราชการนะครับผมแถวหน้านะครับร่วมถวายบาตรแด่พระสงฆ์นะครับขอเรียนเชิญครับ
ไป เสริมเติมแต่งวัดที่ ครับ ครับสำหรับสำหรับที่มาสมทบที่ยังไม่ได้นับรวมยอดนะครับ ของท่านพระครูวิจัยธรรมโกวิทนะครับเจ้าคณะตำบลกาฬสินธุ์นะครับพร้อมด้วยญาติโยมนะครับ แล้วก็นำและก็ท่าน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสามชัยนะครับท่านเป็นสะพานบุญ รวบรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ของวัดป่าธรรมอุดมหรือว่าวัดต่างๆนะครับก็รับผ้าไตรรับบาตรนะครับไว้ไปไว้ที่รถก็ได้นะครับหลังจากพิธีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะนิมนต์พระท่าน จัดเพลนะครับจัดเพล แล้วก็มา
พระเถรานุเถระที่เคารพทุกรูป ขอเจริญพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านรองผู้ว่า ท่านนายอำเภอ ท่านนายกหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนตลอดทั้งท่านสาธุชนทุกท่าน วันนี้ เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
ครับ ญาติโยมที่ติดตามหรือว่าท่านทาง
เก็บตกก่อน
เก็บตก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 